อาร์ตคะ อาร์ตอยู่ไหนคะ เสียดายอะเอาไปได้แค่นี้เองเหรอ อาร์ตคะ อาร์ตอยู่ไหนคะยูฮู
โห ทำไมเก็บเงินไม่เป็นที่แบบนี้เนี่ย วางไว้แบบนี้เดี๋ยวก็มีคนมาหยิบไปหรอก
จะเอาเงินเหมือนกันนี่หว่า
เท่านี้เงินก็ไม่หายละ
ไงเชื่อแม่หรือยังว่าแฟนคนสวยของแกมันเชื่อใจไม่ได้แม่เห็นปลาดเดียวก็รู้แล้วว่ามันเป็นคนโลภอ่ะต่างจากน้ำว้านอกจากไม่ขโมยเงินแล้วยังช่วยเก็บเงินใส่กระเป๋าแล้วไปเก็บในตู้ให้อีกอ่ะ
แม่ครับ แต่ว่าผมรักกี้ครับ ผมไม่ได้รักน้ำว้าลูกเพื่อนแม่
เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะแกยังจะหูหนวกตาบอดอีกเหรอตาอาร์ต
แม่อาจจะเตรียมกับน้ำว้าก็ได้ครับ
อะไรนะ
ไม่รู้หรอครับ เพื่อความชัวร์เนี่ยเราต้องพิสูจน์กันอีกรอบครับ
แกนี่มันโง่จริงๆเลยแม่จะบอกอะไรให้นะถึงจะพิสูจน์กันสักกี่ครั้งอ่ะ คนเลวมันก็เป็นคนเลววันยังค่ำแหละเพชรปลอมอ่ะมันไม่มีทางที่จะเป็นเพชรแท้ไปได้หรอก
เสื้อคุณดูพองๆแปลกๆนะคะ
ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
อ่ะมากันแล้วเหรอจ๊ะ โทษทีนะที่มาช้าไปหน่อยอ่ะต้องไปทำธุระที่ธนาคารน่ะเรื่องเงิน100 ล้าน
ว้าว100 ล้านเลยเหรอวะ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะบ้านสกปรกไปหน่อยพอดีแม่บ้านเขาลากลับบ้านไม่รู้จะกลับมาวันไหนไม่มีคนช่วยทำงานบ้านเลย
อ่ะเดี๋ยวหนูทำให้เองค่ะไม่คิดเงิน
ใจดีจังลูก แล้วเธอล่ะกี้
เออคือ
อ๋อไม่ชอบทำงานบ้านสินะเพราะดูสไตล์เธอ คงไม่ใช่แม่บ้าน
ไม่ใช่นะคะไม่ใช่เออ หนูก็จะช่วยด้วยค่ะ
น่ารักจริงๆขอบใจเธอมากนะ อาร์ตไปรอแม่ที่ห้องทำงานเลยนะเดี๋ยวเรามีประชุมกันต่อ ส่วนน้ำว้ากับกี้ตามฉันมาทางนี้เลย ห้องนี้ต้องทำความสะอาด
นี่มันห้องเก็บของนี่คะ
ใช่จ้ะ
หนูไม่สะดวกใจอะค่ะหนูไม่ชอบความมืดให้ผู้หญิงคนนี้ทำเถอะค่ะ
น้ำว้าแล้วเธอว่าไงจ๊ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูทำห้องนี้เองค่ะ
งั้นต้องระวังหน่อยนะ ห้องเก็บของแบบนี้บางทีอาจเจอของมีค่าถ้าเจอ ช่วยเก็บไว้ให้ฉันด้วยนะ
ในห้องเนี้ยจะมีอะไรนอกจากขยะ
งั้น เธอตามฉันมา
เออพอดีว่าหนูแพ้ฝุ่นนะคะหนูขอทำความสะอาดห้องนอนได้ไหมคะ
ได้สิไม่มีปัญหาอะไรหรอก นี่ห้องนอนของฉันเอง เธอทำที่นี่ก็แล้วกันนะ
แหวน มันต้องมีสมบัติอย่างอื่นอีกแน่ ได้ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหนูทำห้องนี้เองค่ะ หนูจะทำให้ละเอียดเลยค่ะ
ขอบใจเธอมากนะ งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปคุยงานกับอาร์ตหน่อย
ได้เลยค่ะคุณแม่ เชิญค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ สร้อยเพชร อุ๊ย
ทำไมสร้อยเพชรถึงมาอยู่ตรงนี้เนี่ย เก็บไม่เป็นที่เลยอะ เก็บไว้ในลิ้นชักแล้วกัน
ทุกคนคงจะเหนื่อยแย่เลยนะ ขอบใจมากนะ ที่มาช่วยทำความสะอาดให้อะ แต่ฉันมีอะไรจะให้พวกเธอดู อาร์ต ช่วยเปิดทีวีหน่อยสิลูก
โอ้ ใครเอาสร้อยเพชรมาไว้ตรงนี้เนี่ย เก็บไม่เป็นที่เลย เก็บไว้ในลิ้นชักแล้วกัน
ในห้องเก็บของมีสร้อยเพชรด้วยเหรอคะ
ห้องเก็บของของบ้านคนมีเงิน ก็คือห้องเก็บสมบัตินั่นแหละ
เสียดายอ่ะ ฉันน่าจะเลือกห้องนี้
ไม่ได้มีภาพของน้ำว้าคนเดียวนะ มีภาพของกี้ด้วยจ้ะ
บ้านเนี่ยมีกล้องวงจรปิดเยอะมากเลยนะครับ ใครทำอะไรไว้อะเรารู้หมด
เออกี้ขอตัวก่อนนะคะ พอดีว่ากี้มีธุระค่ะ
เดี๋ยวสิ ดูคลิปให้จบก่อน แล้วค่อยไปนะจ๊ะ ไม่ต้องกรี๊ด ยังมีอีกนะ <laughs> อาร์ต ช่วยเปิดคลิปต่อสิ
หยิบไปสักปึกสองปึก อาร์ตคงไม่มาสังเกตหรอกมั้ง แค่นี้ก็ไม่มีใครหยิบไปไม่ได้
ไม่จริงนะคะอาร์ตทั้งหมดเนี่ยกี้โดนจัดฉากค่ะ เออ กี้ก็พอรู้นะคะว่าแม่ของคุณอะไม่ชอบกี้แต่กี้ไม่คิดว่าแม่ของคุณจะทำขนาดนี้ค่ะสงสัยจะรวมหัวกับผู้หญิงคนนี้ค่ะเพื่อจะใส่ร้ายกี้แน่ๆเลยค่ะ
<laughs> ฉันต้องเกลียดเธอแน่นอน ไม่ว่าจะตอนนั้นหรือตอนนี้ เธอก็ยังเลวเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยน เอ๊ะ นั่นกี้ แฟนลูกชายฉันนี่
พี่ครับ ขอเงินซื้อข้าวหน่อยครับพี่
ไอ้ขอทานสกปรกถอยไปเลยนะ
ขอบคุณครับ
เอาเงินมาซื้อข้าวนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คนนี้สิ ที่เหมาะจะมาเป็นลูกสะใภ้ฉันน่ะ
ฉันเปื้อนหมดแล้วเนี่ย
ขอโทษค่ะ
นี่ ลินน้ำยังไงตาบอดเหรอฮะสมองเท่าขี้มดอย่างเงี้ยถึงว่าได้เป็นแค่เด็กเสิร์ฟ เป็นยังไง เย็นไหมที่หลังก็ลินน้ำให้มันดีๆหน่อย
ขอโทษค่ะ ไม่ได้ ฉันจะปล่อยให้คนแบบนี้มาเป็นเมียตาอาร์ตไม่ได้ จากนั้นเพื่อความชัวร์ฉันก็เลยต้องพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้ทำเพื่อลูกชายที่โง่เง่าของฉัน ให้ตาสว่างสักทีฉันก็เลยให้อาร์ตนัดเธอมาวันนี้ น้ำว้า
คะ
เธอเป็นคนที่จิตใจดีมาก แล้วก็ซื่อสัตย์เหมาะที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของลูกชายฉัน เธอมาช่วยลูกชายฉันดูแลธุรกิจเธอนะน้ำว้า
ไม่ได้นะคะ แล้วฉันล่ะ ฉันไม่ยอมนะคะอาร์ต
กี้ครับ พอเถอะนะครับผมเห็นท่าแท้ของคุณหมดแล้วอะผมรับไม่ได้อะ คุณเลวเกินกว่าที่ผมจะใช้ชีวิตร่วมด้วยอะเราเลิกกันเถอะนะ
ไม่นะคะ ไม่เอาอะ
ถ้าคุณไม่รังเกียจผมเนี่ยได้โปรดแต่งงานกับผมด้วยนะครับ
เธอออกไปจากบ้านฉันเลยไป โถ่เอ้ย